ก็นะ วันนี้ฉันจะพานายไปหากัปตันคิริโตะหรอก ว่าแต่ทำไมนายถึงใส่ชุดอย่างนั้นล่ะ ไม่เหมาะสมกับเป็นนายเลยนะ ก็เพราะว่าผมอยากจะลองอะไรใหม่ๆนะ โอ้มาถึงแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่คิดเลยว่าจะเร็วขนาดนี้ นี่น่ะเหรอเด็กที่นายพามานะ ใช่แล้วครับคุณคิริโตะ ถ้าอย่างนั้นไอ้หนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลังแสงของกองทัพเรา ดูยังไงมันก็อาวุธโบราณไม่ใช่เหรอ ใจเย็นๆไอ้หนู แม้ภายนอกมันจะดูเหมือนอาวุธโบราณ แต่สิ่งนี้มันเป็นคลังแสงที่จริง และพวกเราเรียกมันว่าเกียร์ยังไงล่ะ ลักษณะภายนอกของมันจะเหมือนกับอาวุธโบราณทุกประการ แต่ถ้าหากว่าอัดพลังเข้าไป มันจะแปรเปลี่ยนให้แข็งแกร่งขึ้น หรือจะเปลี่ยนรูปร่างของมันเองขึ้นอยู่ที่ว่าผู้ใช้มีพลังมากเท่าไหร่ และไม่ใช่ว่าจะให้กันง่ายๆหรอกนะ ต้องได้รับอนุญาตจากคนรุ่นหัวกะทิ และต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ถึงจะสามารถใช้มันได้ และมันเป็นอาวุธที่มีคุณภาพและทรงอานุภาพมากๆ จึงทำให้กองทัพของเราจึงเรียกอาวุธพวกชนิดนี้ว่าคลังแสงยังไงล่ะ ไหนๆก็ไหนๆละฉันกะว่าจะหาเกียร์ให้กับนาย แต่ทว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีอันไหนเหมาะกับนายเลย ฉันเลยเลือกอันที่สบายที่สุดมาให้นายก็แล้วกันนะ เอาไปลอง test ดูได้เลย ได้เวลาของฉันแล้วสินะ เราเองก็ต้องพัฒนาขึ้นให้ได้ เราเองจะต้องพยายามในส่วนที่เหลือของทุกคนให้ได้ ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ถ้าหากว่าเราไม่เริ่มทำ